หน่อย
ต้องอยู่ชุมมืดอยู่ไกลบ่หน่อย
มันจะย้อนแสง
ใกล้นี่มันบ่หันตัว
<laughs> ใกล้จะลงน้ำแล้วครับ แพก็พร้อมละ
ขอเสียงแม่ฮ้างหน่อยเร็ว มีบ่แม่ฮ้าง แม่ฮ้าง
สวัสดีครับ สวัสดีวันลอยกระทงนะครับ วันนี้นะครับ ห่างหายกันไปหลายวันแล้วครับ วันนี้อีเวนต์นักขนาดครับช่วงนี้ครับ ติดภารกิจนะครับ แลงมาวันลอยกระทงก็เลยอยากกินต้มไก่นะครับ ต้มน้ำป๋านะครับ เมนูง่ายๆ นะครับ เดี๋ยวรอไอ้เดี่ยวเขากับน้องบีเขาจะมาแอ่วหาตวย นี่จะไปลอยกระทงตี้หนองหางปงครับ หลังบ้านนะครับ อยู่ใกล้นี่หน่อยเดียวบ่ได้ครับ หลังวัดนี่ครับ มาแล้วครับ มาผ่อเครื่องก่อนนะครับ ไก่ต้มน้ำป๋า วันนี้เฮาใจ๊ไก่เป๋นไก่บ้านนะครับ ไก่เมืองนะครับ ต้มเป๋นตั๋วเลยนะครับ เครื่องก็มีนะครับ หอมขาว ใบเตย ฮากผักชีนะครับ จะไคร้หรือตะไคร้นะครับเนาะ นี่เป๋นพริกไทยขาว พริกไทยดำนะครับ บางคนอาจจะใส่เฉพาะพริกไทยดำก็ได้นะครับ พริกไทยขาวบ่ใส่ก็ได้นะครับ นี่ครับ นี่เป๋นน้ำตาลปี๊บนะครับ นี่เป๋นซีอิ๊วหวานนะครับ ซีอิ๊วขาว ส่วนนี้เป๋นน้ำป๋านะครับ ใจ๊น้ำป๋าตี้มันดีๆ หน่อยนะครับเนาะ นะครับ เอา วันนี้เฮาจะใส่ประมาณสัก นี่นะครับ ขวดเล็กนะครับ ประมาณสักบ่ถึงกึ่งนะครับ นะครับ ข้อมือตี้นี่นะครับ มา เดี๋ยวเฮาจะต้มเลยนะครับ เพื่อเป๋นก๋านเสียเวลานะครับ เพราะว่าเวลามีน้อย เบิดจะไปลอยกระทงอยู่นะครับ เครื่องลงไปเลยนะครับ ไก่ต้มนี่บ่ต้องรอน้ำฮ้อนนะครับ พวกซีอิ๊วขาว พริกไทยขาว พริกไทยดำก็ลงไปเลยครับ เป๋นน้ำตาลปี๊บนะครับ ใส่ประมาณ 2 จ้อน 2 จ้อนชา 2 จ้อน 2 จ้อนโต๊ะนะครับ ลืมไป ซีอิ๊วขาวนะครับ ซีอิ๊วหวาน นิดหน่อย ใส่ให้มันมีสีสันนะครับ อันนี้เฮาเอาไก่ลงไปเลยนะครับ ต้องเอาตังอกลงนะครับเนาะ เครื่องใน บางคนอาจจะใจ๊ไก่พันธุ์ก็ได้นะครับ เฮาจะใส่น้ำหื้อมันท่วมเลยนะครับ แล้วก็ใส่น้ำป๋าไปประมาณตี้บอกนะครับ เกือบกึ่งขวดนะครับ ลงไปเลยนะครับ หน่อย ตอนนี้พอนะครับ รถเล็กนะครับ ส่วนแม่นวลก็จะไปวัดละ รอไปทำบุญครับ มีพระสวด ตอนกลางคืน
จุดเทียน จุดเทียน จุดธูป
จุดเทียน จุดประทีปนะครับ เดี๋ยวไปส่งอุ้ยนวลก่อนนะครับ ครับ เพื่อจะให้แม่บ้านตำน้ำจิ้มสามรสนะครับ ไฟแฮงไปเลยนะครับ ต้มไปเรื่อยๆ เลยนะครับ สาวนมก็มาถึงพอดี ถ้ามันมีฟองนะครับ มันก็ตักออกเลย แต่นี่มันบ่มีนะครับ สาวขายประกัน <laughs> อันนี้ได้ข่าวว่าลูกค้าจองมาสี่ห้ารายกะ
ทำแน่นอน
เออ
ตังค์มีร้านแล้ว
<laughs> แน่นอน
ตัวแก้แล้วของก็ได้ หนูได้เอาไว้
งั้นนี่
ปลาทูแท่งไปนะ
โอ้ อาหารแมวมาแล้วครับ ตึงแมวตึงคนนะ นี่ลูกสาวผมมักแมวนะครับ แต่
อันนี้มันเป็นคนกินได้
คนก็กินได้
ปลาทูแท่ง ปลาทูแท่งอร่อย แต่เนี่ยปลาทูแท่งเจ้านี่เหรอ
นี่ก็เทาะไข่ต้มไปก่อน
ครับ ครับ เออ พี่หลงเราไปไหน มาแล้ว ปลาทูแท่ง จีน่า จีน่า มาแล้ว เลย เลย เลย
เอา ไม่น่า นี่ลูกสาวคนเก้า
น้อย กินปลาทูแท่งนี่ นี่เป็น
ลูกสาวคนเก้า ไอ้ก๊อต ที่ไอ้ก๊อตมันจะอย่างนะครับ หางมันขาดนะครับ หางมันกุด ห้อยก๊อตมันเฮาเนาะ <laughs> หางก๊อต
ไอ้ปึกแอะ แอะ
พริกครับ พริกหรือปิ้ง ไก่เอาหมอกสักโล โลป๋ายนี่นะครับ เออ ตัวใหญ่แล้วมันจะเหนียวครับ
ต้มกะ ต้มน้ำปลา
ต้มน้ำปลา
เก็บของเข้าบ้าน
นี่เริ่มมืดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปจุดประทีปกันก่อนนะครับ ถึงประทีป ถึงเทียนเนาะครับ ตี้เจ้าตี้บ้านนะครับ ตวยนะครับ มาเบิดก็จะเก็บบรรยากาศตอนไปลอยกระทงมาฝากกันตวยนะครับ เน้อ บ้านนอกเฮานะครับ เป็นของหมู่บ้านบงไต้เนี่ยนะครับ มีญาติพี่น้องตังปงน้อยหยังก็มารวมอยู่นะครับ เปิ้นมีดนตรีอยู่นะครับ เทียน ตอนนี้พระจันทร์ก็เริ่มขึ้นแล้วครับ เต็มดวงกิ๊บเลยวันนี้นะครับ สว่างไสวแล้วครับ แต่ละบ้านก็จะจุดกันอี้นะครับ ประมาณนี้ วันเพ็ญเดือน 12 นะครับ แต่ก็ระวังฟืนระวังไฟกันด้วยนะครับเนอะนะครับ จุดแล้วเดี๋ยวจะบ่มีไผอยู่บ้าน ออกไปลอยกระทงกันนะครับ ต้องหมั่นมาผ่อ มาแล้วครับ น้ำจิ้มสามรสฝีมือแม่บ้านนะครับ เดี๋ยวเราจะรอไก่ให้มันเปื่อยสักหน่อยก่อนนะครับ เดี๋ยวเขาก็ยังบ่เดินทางมาถึงเตื้อนะครับ โอ้ <laughs> ขอจุดโคมลอย ไหนล่ะ นี่อันตรายนะครับ อันนี้ไฟมันหมดไปก่อน
มันคงหมดอะ ถ้าบ่หมดมัน
เพราะว่าถ้าไปตกใส่ต้งใส่นาไปเรียบร้อยแล้วบอก <laughs> นากำลังจะใกล้เกี่ยว โอ้ แก่นใหญ่ขนาดไหนกันเนี่ย โอ้ ลูกใหญ่ แต่ใกล้สนามบินเปิ้นก็บ่หื้อจุดนะครับ นี่มันไก๋ของดอยหลวงได้อยู่นะครับ แถวในเมือง แถวบ้านดู่ แถวเวียงชัยนะครับ เชียงรุ่งนะครับ เป็นบางตี้บ่ได้นะครับ โอ้ <laughs> ไอ้เหี้ย ชีวิตคนบ้านนอก <laughs> ว่าจะไปลอยกระทงวันนี้นะครับ สุดยอดเลย ไอ้ชัยคาราโอเกะนะครับ คมสันนะครับ เสี่ยเอกจัดหื้อนะครับ โอ้ สุดยอด <laughs> อาวุธลับ
ของไอ้ชัยปีแล้วแล้วนะเนี่ย ลักไปปีแล้ว เราได้มาเดียวนี่
เสี่ยเอก เสี่ยเอก
กลางอาวุธ
อาวุธ อยู่ในนี้หมดกะ โอ้ นักนี่
เป็นนักอย่างเดียวน้อยเดียว เอ๊ะ คืนที่นักอยู่
<laughs> แต่คืนกะ
ไปว่ามันจะคืนแล้ว
เอา
มันมีขาย
สอดเข้าไปนะครับเนอะ ได้แนะนำนะ มันเป็น
เอาละครับ สุกไปแล้วครับ
บอกมันแค่น้อยไปหน่อยไหนวะ
น้อยนะกะ สูงแยะ
เน็ต
พอเนี่ย โอ้ พอกำนี่เนาะ เนี่ย พอลอง นี่เป็น นี่ พอกับตัว พอกันหญ้าเนี่ย พอลอง เดี๋ยวลอง
เน็ตอะ
โอ้ พอลอง
เนาะ โอ้โห โอ้ ตัดหญ้ากับชีวิตคนบ้านนอกกันเลย
แน่นอน
สุดยอด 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 สุดยอด
มันดีคืออย่างนี้ว่า ต้องซื้อสีสเปรย์มาพ่นหญ้าตัวนี้ เอาหลอดไฟปัก
ที่เรามาที่เรา
ต้องอยู่จุ่มมืดอยู่ไกลพอหน่อย
จะย้อนแสง
ใกล้นี่มันบ่หันตัว
ใกล้จะลงน้ำแล้วครับ แพก็พร้อมละ ดู มีแผวอันนั้นปะไหน
โอ้ อันนั้นนึกว่าหยังแต่เป็น
ตะเป๊ะ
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 มันน่าจะเอาสีนะเนาะ
เออเนาะ
มันลวดท่านพอยากเลย
โอ้ เน็ตอะ
มัน
<laughs> ผู้ช่วยวะ จะลงคืน <laughs> ออกงานเรื่องอะไรวะ
งานเจ้า
เออ แม่น
เออ
โอ้โห อยู่หมู่เฮามันกินเดิก
เออ หมู่เฮากินเดิก กินเดิกก็แม่แจ้ง แจ้งมันอะ
ไปมาจะขี้ข้าจะลอย
เออ มันจะไปลอยกระทงกันละ มา ชีวิตคนบ้านนอก
มันขี่ไป
เอาเนาะ ไปอย่างเอาปีนี้ปีแรกกันครับ ปีหน้าเขาจะใจ๊แบบไม้ไผ่แล้วก็เอาจุดตะเกียงเอานะครับ มันจะได้ใหญ่กว่านี้ครับ ทีมงานเขาจัดมื้อนี้ก็สุดยอดละ ไป เราจะย้ายไปในงานแล้วนะครับเด้อ ต้าลอยครับ วันนี้ก็มาสุมาเจ้าแม่คงคานะครับ เออ ลอยด้วยกันกัน เดี๋ยว เดี๋ยว มากัน
พร้อมแล้ว
กระทงมันมีแล้ว
กระทง
จุดกระทงแล้วก็ต้องมา โอ้ ดีครับ โอ้โห กำลังมากะ
ครับ ครับ ครับ
เออ เสียงมันจะอึกทึกครึกโครมเลยนะครับ ช่วงลอยกระทงนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเขาจะปล่อยไปอี้เลยนะครับ ปล่อยเคราะห์ปล่อยน้ำนะครับ วันลอยกระทงนะครับ โอ้ ขึ้นไปเองเลย โอ้ ถ้ามันได้ตี้แล้วมันจะขึ้นไปเองเลย เขาบอกเอามา 10 แก่น เขาบอกนักแล้วไป เอามาห้าแก่น ต้องอธิษฐานก่อนนะครับ ก่อนจะปล่อย มันตึงๆ ก่อน ไฟมันบ่ทั่วเตื้อ
ต้องเหมือนเมื่อกี้เนาะ ยังเจอ ยังได้เจอ แม่ลงแล้วนะ แม่ลงแล้วครับ
ได้ ได้ ได้
เขารีบอะ มานี่
มันบ่ถึงเตื้อ
เนี่ย เขาแบบ
อ่ะ เอาไปเหรอ เออ นี่ได้ละ นี่ ได้ ได้ ได้แล้ว เยอะพอ ไม่กล้าโค้งนางกัน นางไม่ร้องเพลงแล้วใจ นักร้องดอยหลวงเขาขายของนะครับวันนี้ ชิ้นหนึ่ง
เดี๋ยวไปถ่ายข้างหลังวะ
โอ้ นี่ก็แป๋งติ๊กๆ ก่อนเหรอ หลายวงนะครับเนาะ นี่นะครับ ร้านค้าร้านขาย ขายของละอ่อนน่ะง่ายที่สุดแล้วนะครับ เขาดึ้มติดต่อ <laughs> กงนางเขา วันนี้ยังน้อยนะครับ แต่ว่ามันมีโต๊ะจีนนะครับเนาะ 100 กว่าโต๊ะ มาแล้วครับ ชีวิตคนบ้านนอกก่ำลังลงต้า <laughs> ทีมงาน เดี๋ยวปี๋หน้าเฮาจะใจ๊แบบว่าตะเกียงเอานะครับ จะหันชัดกว่านี้ ได้ข่าวว่าร้านอาหาร เอ้ย บ่ใจ้ ร้านผลไม้นี่น่ากิ๋นขนาดนะครับ อ๋อ มีอะหยังบ่ครับผลไม้ อ๋อ อันนี้เป๋นชุดนะครับเนาะ โอ้ ได้ครับผม ตาม ได้ข่าวว่าร้านนี้ผลไม้สดโด่งดังขนาด โอ้ สุดยอดนะครับ เอ๊ะ เอาอย่างนี้ฮะ ครับ โอ้ น่ากิ๋นทั้งนั้นเลย
ขอให้กลับคืนไป 20 ล้านเหมือนเดิมนะคะ ขอเสียงแม่ฮ้างหน่อยเร็ว มีบ่แม่ฮ้าง แม่ฮ้าง ยาวๆ ค่ะ
สาวบีก็มาแล้วครับ เดี๋ยวก็จะปิดแล้วนะครับ ไปแยงนักร้องครับ ส่วนชุดนี้เฮาจะ เอาปิดแมสนะครับ
เอาละเนาะ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนักร้อง ขอบคุณนักร้องปิดท้ายนะครับ พอแล้วครับ มันเลยเวลามาเมินแล้วเนาะ ครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับ สำหรับค่ำคืนนี้นะครับ สำหรับงานลอยกระทง หมดแล้วครับ หมดละ มันเลยเวลามาเป็น 20 นาทีแล้ว ทุกท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะครับ กำเดียวละอ่อนทีมงานจะได้เก็บพื้นที่นะครับ ขอทุกคนทุกท่าน
กำนันบอกแล้วเด้อ
สวัสดิภาพ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ โอกาสหน้าปะกันใหม่ครับ ขอบคุณครับ
โอเคครับ ปิดแมตช์สำหรับงานลอยกระทง 299 โอเค <laughs> See you again tomorrow. <laughs> สุขสันต์วันลอยกระทงนะครับเด้อนะครับ นี่เอาม่วนๆ นะครับ เดี๋ยวจะกลับกันละนะครับ พักผ่อนครับ นี่นะครับ ขอบคุณแฟนนะครับ ที่เข้ามาติดตามนะครับ วันนี้ก็เก็บตกงานลอยกระทงนะครับผม ครับ